ใครที่ชอบเข้ามาดูป๊านะครับช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ป๊าวันนี้ทำอะไรดีอ่ะ
วันนี้สุขสันต์วันปีใหม่ก่อนย้อนหลัง ทุกๆคนนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเดี๋ยววันนี้ป๊าจะทำขนมไว้ไหว้เค้กบัตเตอร์เค้กเนื้อนิ่มไม่มีใครมีของเรานี่เนื้อนิ่มมากเลยไว้ใช้ไว้ไหว้บรรพบุรุษไหว้อะไรนี่แหละไม่ต้องปาดหน้า
อืม เอาแล้วมันไม่เหมือนไอ้บัตเตอร์เค้กอันนั้นอ่ะ
ไม่เหมือนเพราะมันประเภทเนื้อนิ่มเด้งดึงเหมือนกับทาร์ตไข่ไต้หวันอ่ะ
เหรอ
เหมือนกับไอ้นี่ไม่ใช่ทาร์ตไข่เค้กไข่ไต้หวันอ่ะแต่ว่ามันนิ่มกว่านะป้าว่าอันนี้นิ่มกว่าแล้วกินอร่อยกว่ามันเพราะมันเนื้อ butter
อืม
เดี๋ยวทำเลย
ทำเลยไหมไป
โอเคไป
นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างอ่ะ
มีเนยเป็นหลักนะมันเป็น butter เค้ก butter นะเค้กเนื้อเนยนะมีเนยเป็นหลักป้าใส่หม้อก่อนทำไมมันถึงนิ่มกว่าคนอื่นรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราตีเนยให้ฟู ตีเนยฟูเสร็จฟูมากๆแล้วเก็บไว้พักไว้แล้วก็ตีไข่ให้ฟูอีกดังนั้นมันฟูสองทีดังนั้นมันจะเป็นเค้กที่นิ่มมากเลย
ไป
นิ่มมากๆเลย นักเรียนบางคนเอาไปทำเป็นอะไรอะเค้กถ้วยเล็กๆอะคัพเค้กอะทำขายเพราะมันสามารถผลิตได้เยอะๆแล้วก็ส่วนประกอบก็คือเดี๋ยวเราเอาเนยนะตีให้ขึ้นแล้วก็เอาน้ำกับนมใส่ไปนะแล้วก็มีน้ำตาล SP แป้งเกลือผงฟูแล้วก็ไข่เดี๋ยวเราไปตีเนยก่อนตีเนยให้ขึ้นไปนะโอเคไปเดี๋ยววันนี้เราใช้ไอ้นี่ตีเนยนะเพราะอะไรรู้ไหม
โอเค ไป เออ ผมมันเหนื่อยอะ
เพราะมันน้อย
ใช่มันน้อย
เราตีแค่100 กว่ากรัมเองต้องใช้ไอ้นี่ตีอย่าไปใช้ใบพายนะถ้าป้าตีทีหนึ่งเป็นกิโลนะป้าจะใช้ใบพายตีวันนี้ตีแค่100 กว่าเอานี่ตีตี แล้วป้าเคยสอนไว้แล้วว่าถ้าตีเนยทำยังไง จำได้ไหม
ไงตีให้มันฟู
ตีเนยให้ขึ้น
อืม
มันตีได้แค่เกียร์ปานกลางอย่าไปตีเร็วถ้าตีเร็วเนยเละหมด
อ๋อ โอเค
แล้วก็เนยเนี่ยต้องอาศัยความเย็นจำไว้นะนี่คือเคล็ดลับนะตีเนยต้องให้เนยเย็นแล้วตีได้เกียร์ปานกลางเท่านั้นถ้าเราไม่ได้เปิดแอร์หรือบ้านเราไม่ได้เปิดแอร์ตีต้องทำยังไงรู้ไหม
เอาอะไรเอาผ้า
เอาผ้าชุบน้ำ
เออ
แล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็มาโปะไว้ที่หม้อนะเดี๋ยวมันเย็นๆแล้วมันก็ขึ้นเองอ่ะแต่ข้อสำคัญคือเราต้องตีเกียร์ปานกลางนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเลยตีนานพอโดเพราะว่านี่มันใช้แค่100 กว่ากรัมเอง
เนยใช้แค่นี้
เนยนี่แค่นี้เอง อันเดียวเค้กอันเดียว มันเป็นบัตเตอร์เค้กชนิดเนื้อนิ่มนะ
อ่ะ
บัตเตอร์เค้กชนิดเนื้อนิ่มมันมีอยู่ในคอร์สเค้กพื้นฐานถ้าใครจะเรียนให้มาเรียนคอร์สเค้กพื้นฐานเป็นบัตเตอร์เค้กที่นิ่มที่สุดตั้งแต่ป๊าทำมาไม่มีเนื้อบัตเตอร์เค้กไหนนิ่มกว่านี้อีกแล้ว อันนี้นิ่มที่สุดแล้วก็นิ่มกว่าอะไรอ่ะ
อะไร
ของไต้หวันอ่ะเค้กไต้หวันอ่ะ
อ๋อ
เค้กไข่ไต้หวันนิ่มกว่าเค้กไข่ไต้หวันอีกแล้วเด้งดึงๆด้วย
มา
เดี๋ยวเราตีเนยให้ขึ้นก่อนนะอันนี้ต้องยกหม้อนะทุกคนจำไว้นะถ้าเราตีน้อยๆเราต้องยกหม้อช่วยเขานะไม่งั้นมันไม่โดนตีนะ เดี๋ยวจะเห็นเนยมันขึ้นยังไงรู้ป่ะถ้าเนยมันขึ้นเดี๋ยวสีมันจะขาวๆมันจะสีขาวๆถ้ามันยังเหลืองๆอยู่มันยังไม่ขึ้น
เหรอ กรรมวิธีเหมือนในบัตเตอร์เค้กอันแรกที่เราตีป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้เนื้อเนยมันจะน้อยกว่าเพราะว่ามันจะขึ้นอันนี้เป็นเค้กขึ้นเพราะไข่และขึ้นเพราะเนยด้วยดังนั้นมันจะนิ่มกว่าคนอื่นเขา
ผมไปดูบัตเตอร์เค้กได้เลยนะคลิปแรกของช่องเลยนะเนี่ยบัตเตอร์เค้กเนี่ย
บัตเตอร์เค้กมันอันนั้นมันเป็นเนื้อแน่นคนละเนื้อกันเนื้อกระป๋องแต่อันนี้มันเป็นเนื้อกลม
อ่า แต่อันนี้มันเป็น
สมัยก่อนป๊าเปิดร้านเอาเนื้อเค้กเนี่ยขายดีมากเลยคนเอาไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
เอาไปไหว้บรรพบุรุษ
วะ
แล้วก็กินเลยไม่ต้องปาดหน้าด้วยครีมผ่ากินเลย เป็นเนื้อแบบชิฟฟ่อนกินเนื้อเปล่าๆนี่แหละ
อืมโอ้
ดูเนี่ยมันติดข้างหม้อเต็มเลยเห็นไหม
ใช่
เดี๋ยวเราต้องกวาดก่อนนะ ทุกคนนี่เป็นความลับนะแล้วก็เป็นเทคนิคการทำนะเป็นเคล็ดลับชนิดหนึ่งถ้าเราตีเนยแล้วเราไม่คุยมันไม่ขึ้นนะจำไว้นะ
อีก
ป๊าจะหยุดเครื่องแล้วคุยละคุยก่อน ให้มันไปโดนตีกับเขาอย่าให้มันไปเกาะอยู่ข้างหม้อ ป๊าล้างมือแล้วเนาะ แล้วเราก็ตีต่อไป ติดอีกละ
อ่ะ
ตีไปเรื่อยๆให้มันขึ้นขาวแหละ
โอปะมันเริ่มฟูขึ้นเลยนะเนี่ย
รู้ได้ไง
นี่ไงมันฟูขึ้นเลยแต่ยังไม่ขาวเลย
มันจะขาวขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่ขาวเลย แต่มันเริ่มฟูขึ้นแล้ว
ฝรั่งถ้าเป็นฝรั่งเขาสอนเราเขาจะบอกตีจนกระทั่งมันเป็นครีม
อ่ะ
ตีจนเป็นครีมคือจากเนยสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีครีม นั่นแหละคือเนยมันขึ้นแล้ว อย่าลืมยกหม้อนะเพราะว่าน้อยนิดเดียวเองนะเพิ่งก้นหม้อเองนะแล้วต้องคุยบ่อยๆเพราะเนยเราน้อยน้อยนิดเดียว มันมีนิดเดียวเอง
โอปะที่มันโดนตีมันเริ่มขาวกันแล้ว
เห็นไหมแล้วขอบหม้อมันจะเหลืองอยู่เห็นไหม
ใช่ใช่
แสดงว่ามันขึ้นแล้วนี่แต่มันยังขึ้นไม่ทั้งหมดนะเราต้องพยายามคุยนะเพื่อให้มันขึ้นทั้งหมด
อ่ะ
เดี๋ยวต้องคุยอีก มันเริ่มฟูขึ้นแล้วล่ะ ไอ้ที่เหลืองๆมันยังไม่ขึ้นไม่ฟูนะเดี๋ยวเราต้องคุยอีกนะเอาป๊าหยุดเครื่องแล้วคุยแล้วนะ
เอ
ขยันคุยหน่อยเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดๆเลยมันจะมีขาวกับเหลือง
ใช่
นะสังเกตดูดีๆนะทุกคนนะตรงที่มันขึ้นแล้วมันก็จะขาวคนที่มันยังไม่ตรงที่มันยังไม่ขึ้นมันก็จะเหลืองขยันคุยมันจะได้ขึ้นพร้อมๆกันทั้งหมดจำไว้นะถ้าใครตีเนยเฉยๆแล้วห้องร้อนๆให้เอาผ้าไปชุบน้ำแล้วไปไว้ตู้แช่แข็งแล้วมาปะหม้อไว้โปะหม้อไว้ เอาเล่าให้ฟังเวลาป๊าทำเป็นอาชีพทำขาย เนยตัวเนี้ยป๊าไม่ได้ตีแค่นี้นะถ้าเขามาสั่ง3อัน4อันป๊าไม่ได้ตีทีละ 3-4 อันนะป๊าตีเป็นกิโลเลย
อ่ะ
แล้วน้ำกับนมป๊าก็มาใส่ลงไปในเนยนะแล้วป๊าก็เมื่อมันขึ้นเต็มที่แล้วป๊าก็ตักใส่กระมังไปไว้ตู้เย็นถึงเวลาป๊าจะทำเค้กป๊าก็ชั่งออกมาจำนวนปอนด์ที่เราต้องการแล้วเราก็ตอกไข่กับน้ำตาลตีให้มันขึ้นแล้วถึงจะเอาเนยเนี่ยลงไปผสมตามขั้นตอนนะป๊าไม่ได้มาตีเนยทุกวันนะป๊าตีเก็บไว้มีคนยะลาเขาไปทำคัพเค้กขายใช้สูตรนี้แหละเขาบอกขายดีมากเลยเพราะมันนิ่มมากมันนิ่มมากแล้วเนื้อมันเป็น butter ด้วยนะมันไม่ใช่เนื้อธรรมดามันนิ่มแล้วมันอร่อยมันกินอร่อยกับเค้กไข่เค้กไข่มันมีแค่แป้งไข่น้ำตาลแต่อันนี้มันมีเนยด้วย
เริ่มเป็นครีมครีมแล้ว
เริ่มขึ้นขาวแล้วต้องขยันคุยนะทุกคน
อืม เนี่ยครีมละ
มันขาวมากขึ้นแล้วเห็นไหม
ใช่
ไอ้พวกที่มันยังติดหม้อมันยังมีเหลืองๆอยู่เห็นไหม
ใช่
มันไม่โดนตีนะมันยังติดหม้ออยู่ เดี๋ยวเราต้องคุยอีกถ้าเราไม่คุยนั่นเนยมันจะไม่ขึ้นนะใครจะขี้เกียจคุยตีเค้กนี่ไม่ได้นะตีเค้กต้องขยันนะเห็นไหมเห็นเนยที่มันติดข้างหม้อไหมมันจะสีเข้มเห็นไหม
ใช่
ตรงที่มันโดนตีมันจะขาวๆ เป็นครีมเอาเราคุยอีกแล้วนะ คุณดูรู้ไหมว่ามันขึ้นหรือยัง
เนี่ยมันจะขาวๆไงมันจะเป็นครีมครีม
รู้ไหมว่ามันขึ้นแล้ว
อันนี้มันขึ้นแล้ว
ดูรู้ไหม
อันนี้มันขึ้นแล้วนี่
ก็มันขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็เอาน้ำกับนมใส่แล้วมันขึ้นแล้วแหละ
เป็นครีมครีม
เอาน้ำกับนมค่อยๆใส่ถ้าใครไม่ได้มีห้องแอร์เนาะนมเนี่ยไปแช่เย็นไว้ นมแช่เย็นไว้ค่อยๆใส่ไป
ค่อยๆใส่ไปเนี่ย
ค่อยๆใส่ จำไว้นะเนยจะขึ้นก็ต่อเมื่อมันเย็นข้อแรกข้อที่สองก็คือมันจะต้องใช้เกียร์ปานกลางเท่านั้นเรามีกี่เกียร์เราก็แบ่งให้มันเป็นปานกลางจะไปตีเร็วไม่ได้นะเนยเละหมดนะ เนี่ยของปลานิดเดียวเห็นไหมมันยังตั้งยอดเลย
อ่า
แล้วก็ยกหม้อบ้างเพราะมันน้อย หมดแล้ว น้ำกับนมหมดแล้ว อันนี้เราใส่ค่อยๆใส่นะเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วคุยอีกทีหนึ่งนะ คุยบ่อยไหม
บ่อย
จำไว้นะถ้าคุยไม่บ่อยเค้กพังนะนี่ดูป๊าแล้วสบายแล้วทำเป็นแล้วทุกคนเวลามาดูคลิปป๊านะมาดู YouTube ป๊าแล้วมีคนขอบคุณเยอะนะว่าป๊าสอนแล้วไปทำแล้วเค้กที่เคยแต่ก่อนเคยทำแล้วมันเสียมันมาทำดีได้แต่เค้กบางคนก็สูตรเขายังค่อยยังชั่วไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่เสียแหละเพราะว่าวิธีเคล็ดลับเราสอนอยู่นะฟังดีๆแล้วก็ ไปดัดแปลงทำเอา เห็นไหมมันขึ้นมาตั้งเยอะทั้งที่ตอนแรกเนยมันนิดเดียวเอง อ่ะป๊าพอแล้วนะตีแค่นี้พอแล้วนะ
เอาล่ะโอเค
พอแล้วหยุดก่อน เอาไป รูดมันออกมานะมันเนยมันนิดเดียวเอง ขึ้นดีไหมขึ้นสวยไหม
โอ้
เนยเราใช้นิดเดียวเองนะ
ขึ้นครีมเลย
น้อยกว่าเค้ก บัตเตอร์แท้ๆ
อ่ะ
อันนี้มัน butter ผสมมันเป็นลูกครึ่งอ่ะมันเป็นลูกครึ่งระหว่าง butter กับ sponge คนละครึ่งมันไม่ใช่ butter ทีเดียวถ้านิด butter ทีเดียวมีในคลิปที่ป๊าสอนอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็ตักใส่ เดี๋ยวเรารอตีไข่ก่อน เสร็จแล้ว ดูนะป๊าสอนทาพิมพ์เค้กนะดูตามนี้นะเอาเข้าซอกก่อนซอกตรงนี้สำคัญเค้กมันจะติดมันก็ติดตรงซอกนี่แหละป๊าใช้เนยขาวผสมน้ำมันนะมันจะได้นิ่มๆทาไม่เมื่อยมือให้มันนิ่มๆนิดนึงนี่ดูนะแล้วเราก็ค่อยๆไล่ไปตามนี้ ไล่ไปตามนี้ใช่ไหมครบไปยัง ครบแล้วเราก็กลับด้านเห็นไหม
เนี่ย
ทีนี้ไม่มีส่วนผสมที่มันไม่มีโดนเนยเนี่ยนะแล้วเวลาข้างๆเราก็ค่อยๆปาดไป ค่อยๆ หัวกลางท้ายหัวกลางท้ายให้มันติดอยู่นี้ข้อสำคัญคืออย่าไปกดมันแรงนะให้มันหนาหน่อยไม่เป็นไร มันหนาหน่อยมันก็ยังไม่ติดไม่ต้องขูกระดาษนะอาจารย์ป้าไม่เคยขูกระดาษเห็นชัดไหม เห็นไหมหัวกลางท้ายหัวกลางท้าย ทั่วยัง
เนี่ยทั่วแล้ว
อ้าวทั่วแล้วพอแล้วเนี่ยแค่นี้
อืม
อ้าวทีนี้ ต่อนะต่อเลยนะตะกี้เราหม้อนี้ไปตีบัตเตอร์ครีมถูกไหม
ใช่
ไปตีเนยถูกไหมแล้วเราจะเอามาตีไข่เรามาตีเลยไม่ได้นะ
อ่ะ
ต้องไปล้างอย่าให้มีคราบมันเลยนะเพราะเราจะตีไข่ให้ไข่มันขึ้นแล้วเข้าใจที่ป๊าพูดไหมเราจะตอกไข่ใส่หม้อแล้วนะต้องล้างให้เกลี้ยงนะถ้ามันมีคราบมันไข่มันจะไม่ขึ้นนะเอาตอกแล้ว
ปกติป้าใช้ไข่เบอร์อะไร
ไข่โรงเรียนนี้ใช้ไข่เบอร์หนึ่งเดี๋ยวป๊าพูดให้ฟังไข่เนี่ยเวลาป๊าอยู่โรงแรมป๊าใช้ไข่เบอร์สอง แล้วป๊ามีสูตรมาใช่ไหมสูตรขนมมาใช่ไหม
เออ
ทีนี้ไข่เนี่ยมันทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
มันทำให้เค้กนิ่มขึ้น
อ่ะ
ป๊าก็เปลี่ยนจากไข่เบอร์สองมาเป็นไข่เบอร์หนึ่งเอาใส่ลงไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปตีแล้วอันนี้ป๊าร่อนแป้งก่อน ดูก่อน สูตรนี้ต้องร่อนแป้งเพราะว่ามันมีผงฟูด้วยนี่แป้งกับผงฟู
อ๋ออยู่ในนี้แป้งกับผงฟู
รวมไปเลยเราร่อนทีเดียวพอแล้ว
รีร่อนเพื่อให้มันเข้ากัน
เพื่อไม่ใช่เพื่อให้เวลาเดี๋ยวเราตีไข่ขึ้นมาแล้วเวลาเราเทใส่ลงไปมันจะได้แตกตัวเร็วๆอ่ะป๊าไปตีแล้วนะอันนี้นะ
อ๋อ
ตีไข่ต้องใช้แส้ตีนะโอเค แล้วไม่ต้องคุยไข่ไม่ต้องคุยตีไปเลยอ่ะใครซื้อเครื่องป๊าจำไว้นะเครื่องนี้มี3เบอร์แต่เราตีแค่เบอร์2ครึ่งพอไม่เราไม่ต้องการให้เนื้อเค้กหยาบเราตีแค่เบอร์2ครึ่งพอเลย2ไปนิดนึงก็2ครึ่งพอแล้วไม่ต้องตีเบอร์3นะอ่ะตีแล้วนะ
แป๊บเดียวก็ได้ละ
เครื่องตัวนี้ตีขึ้นเร็วประมาณ 4-5 นาทีขึ้นแล้ว ใช่ แต่ต้องยกหม้อนิดนึงนะเราตีน้อย ยกหม้อนิดนึง
โอ้ทีนาทีเดียวเองขึ้นเริ่มขึ้นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม เรายกมั่งปล่อยมั่งก็ได้นะ มันขึ้นเร็ว ใครจะซื้อเครื่องป๊าก็ซื้อได้นะ เป็นเครื่อง7 ลิตรนะมี3หัวตีเหมือนยี่ห้อดังๆนี่แหละแต่เราถูกกับเขาตั้ง3เท่า แล้วก็ตีเค้กขึ้นดีกว่าด้วย เพราะว่าแส้เราสวยแส้เรามีหลายทบหลายชั้น
จะถามว่าทำไมเครื่องนี้ดีจัง
เครื่องนี้ดีจังเพราะป๊าเป็นคนออกแบบแส้
นี่ <laughs> ป๊าเป็นคนออกแบบเครื่องนี้
ใครจะสั่งก็สั่งได้นะ เอาใครจะเรียนก็เค้กบัตเตอร์เค้กสูตรนี้เป็นสูตรเนื้อนิ่ม นิ่มกว่าเค้กไข่ไต้หวันอีกแล้วอร่อยกว่าเพราะว่ามันมีเนยมันเป็นบัตเตอร์เค้กนะแล้วเวลากินน่ะชุ่มคอชุ่มคอมากๆเลยใครจะเรียนก็มาเรียนคอร์สเค้กพื้นฐานแล้วก็เอาไปดัดแปลงเป็นคัพเค้กก็ได้ขายดีเพราะมันนิ่มมากเลย แล้วมันทำง่ายรู้ไหมอันนี้เราทำแค่นี้แป๊บเดียวได้เยอะแยะ
อ่ะ
ใช่
โอ้ปลาฟูมากเลย
ฟูสิ เดี๋ยวเหยียบไปทางนู้นนิดนึง
ปลาแบบนี้ได้แล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่ได้อีกแป๊บนึง
นะ แป๊บเดียวของปลาแบบนี้ได้แล้วนะ
เดี๋ยวตีอีกนิดนึงถ้ามันสั้นไปมันจะไม่ค่อยดีให้มันขึ้นสักพักหนึ่งก่อน ขึ้นดีไหม
โอ้ขึ้นดีมากเลย
ดูนะ เคล็ดลับมันก็คือแบบนี้ เห็นไหมมันขึ้นมาตั้งยอดเห็นไหมนะตั้งยอดนะอย่างนี้เราก็ถึงจะใส่แป้งได้แล้วนะ เดี๋ยวตีอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ อึดใจหนึ่ง ได้ยัง
เนี่ยได้แล้ว
ขึ้นเยอะไหมฟูขึ้นเยอะไหม
โอ้
นะทีนี้ป้าหลีแล้วนะป้าหลีแล้วนะป้าจะใส่แป้งกับเนยสลับกันนะ
ฟูเลย แป้งที่เราร่อนเมื่อกี้แล้วก็เนยที่เราตีเมื่อกี้
ใช่มันหลีแล้วนะนี่เราก็แป้งใส่ไป เนยใส่ไป อะไรก่อนอะไรหลังไม่สำคัญใส่ไปสลับกัน ใส่หมดเลยก็ได้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปคุยเอา พอแล้วเดี๋ยวเราเอามือคุยเอา
อ่ะ
ไป
เสร็จแล้ว
ทีนี้เราก็ปาดลงไปนะเดี๋ยวเราใช้มือคุยนะเคล็ดลับจำไว้นะเคล็ดลับก็คือไม่จำเป็นอย่าให้เครื่องมันคุยใช่อย่าให้เครื่องมันคนเราเอามือเราคนเนี่ยดีที่สุดเค้กมันไม่ยุบจำไว้นะเคล็ดลับนะความลับเลยนะนี่ป๊าป๊าก็ไม่ใช้เครื่องแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาใช้มือคนแล้ว ดูนะ มันจะเป็นแป้งเป็นอะไรเป็นเนยช่างมันใช้มือคนเอาค่อยๆคนไป เวลาคนต้องค่อยๆงัดมันให้มันสะอาดคนให้ถึงก้นนะอย่าไปบี้บี้บี้แบบนี้เขาไม่ได้นะคนไปไม่รู้ไม่ชี้
เอาอันนี้บีไม่ได้
อันนี้บี้ทุกอย่างทุกอย่างอ่ะขนมเค้กอย่าไปบี้เขา ไม่ว่าจะเป็นเนยขาวหรือเนยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็คนไปเรื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวมันจะใสเงาเลย
อ่ะ
ป้าเคลียร์ตรงนี้ก่อนตรงนี้มันมีเศษสิ่ง จำไว้นะบัตเตอร์เค้กสูตรนิ่มนะ ใครก็นิ่มสู้เราไม่ได้รับประกันเลย แล้วคนน้อยคนที่จะเจอสูตรนี้นะสูตรนี้มีเฉพาะนักเรียนโรงเรียนนี้ ไปทำมาหากินกันได้ใครจะนิ่มกับเรานี่ไม่มีแล้วแล้วมันอร่อยกว่าเค้กไข่ไต้หวันเพราะว่ามันมีเนย เอาเนียนยัง
โอ้เนียนเลย
เนียนยัง
เนียนแล้ว
เอาเนียนแล้วก็ใส่พิมพ์แล้วนะเนียนแล้วนะ
ใช่
ป้าใส่พิมพ์แล้วนะ พิมพ์มา อ่ะอันนี้เป็นบทพิสูจน์เดี๋ยวดูนะเนื้อมันเท่าครึ่งพิมพ์ไหม
โอ้ยังไม่ถึงครึ่งพิมพ์เลย
ยังไม่ถึงครึ่งพิมพ์เหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูตอนมันขึ้นนะ
ตอนอบเนี่ย
แล้วเราจะรู้ว่าเนื้อมันไม่ถึงครึ่งอ่ะแล้วมันขึ้นมาถึงครึ่งอ่ะมันจะเหลวเอ้ยมัน จะนุ่มไหมล่ะ
อืม
อ่ะพอแล้วนะป๊าไปล้างมือแล้ว
โอเค
เห็นไหมมันไม่ถึงครึ่งพิมพ์นะแล้วเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาถึงพิมพ์หนึ่งอ่ะ
ใช่
ดังนั้นเค้กเราจะนุ่มกว่าคนอื่นแล้วของเราเนี่ยไม่ต้องคุยไม่ต้องเคาะไปเลยไปอบเลยไป
โอ้ นี่ไป อบกัน
อบแล้วนะ
อบเลย
โอเค ป๊าใช้ไฟ140สำหรับเค้ก3ปอนด์ถ้า2ปอนด์ป๊าใช้150ถ้าปอนด์หนึ่งป๊าใช้ไฟ160 นะ
อันนี้
แล้วเค้กสุกดูยังไงจำได้ไหม
หน้ามันจะนิ่มๆเด้งๆใช่
มันจะร่อนออกจากพิมพ์แล้วหน้ามันเด้งๆหน่อยๆโอเคนะเราอบต่อไปนะ
อันนี้ปลาอบประมาณกี่นาที
อบประมาณสักอย่าจับเวลาอบนะใครจับเวลาอบนี่ล้มเหลวเลยนะห้ามจับเวลาอบเราดูกระทั่งมันร่อนออกจากพิมพ์หน่อยๆอ่ะแล้วหน้ามันเด้งๆนะคือสุกแล้วอันเนี้ยสุกอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมง
อืม อืม อืม
โอเคนะ
โอเค
สุกแล้วมาดูเค้กสุกดูยังไง
หน้ามันจะนิ่มๆแล้วมันก็
ต้องดูก่อนว่ามันหดออกจากพิมพ์ไหม
ใช่
มันหดออกจากพิมพ์ยัง
โอ้นี่ไงหดออกจากพิมพ์แล้ว
โอเคแล้วก็หน้ามันเด้งๆเนาะเนี่ยดูนะ
อ่า
หน้ามันเด้งๆนะ เดี๋ยวจะกลับให้ดู ตอนนี้ จับเค้กต้องบีบแน่นๆนะ เพราะมันมีพิมพ์อยู่นะเดี๋ยวมันเลื่อนแล้วลงหล่นเลยนะกลับแน่นๆบีบแน่นๆอ้าวทีนี้แล้วก็กลับเอานี้ออกมา
โอ้
เห็นไหมเค้กป้าไม่ต้องผูกกระดาษเสียเวลาใช้ทาพิมพ์อย่างเดียวอ้าวแล้วเราก็กลับคืน นี่
นี่
เห็นไหมตะกี้นี้เราใส่เนื้อนิดเดียวเอง
โหดู
นี่มันเด้งด้วยนะ
ดู
มันเด้งด้วยนะ
อ่า
แล้วจำไว้อันนี้อร่อยกว่าเค้กไข่ไต้หวันอีกเพราะมันมีเนยมันเป็น butter cake นะ
อืมอ่ะรอชิม
เนี่ยมันเด้งๆเห็นไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวรอชิมแป๊บหนึ่งรอมันก่อนปิดไฟก่อน
นี่ตัดเลย
นิ่มไหม
โอ้ทำไมมันนิ่มขนาด
เห็นความนิ่มของมันไหม
ใช่
บัตเตอร์เค้กเนื้อนิ่มนะมีอยู่ในคอร์สเค้กพื้นฐาน ถ้าป๊าบอกว่ามันนิ่มแค่ไหนก็นิ่มสุดๆเลยอ่ะมันนิ่มที่สุดแล้ว ป๊าชิ้นเล็กๆพอ
อืม อืม ชมมาแล้วชิมเลย
เอาไป
นี่ป๊าเอาไปให้ผู้ชมดูหน่อย โอ้โห ทำไม ป๊าทำไมมันนิ่มขนาดเนี้ยโอ้ยขา
เดี๋ยวมันขาด
นี่
เนื้อละเอียดยิบเลยเห็นไหม
ดู
โอเค
อืม
เคยกิน butter นิ่มกว่านี้ไหม
มา ทำไมมันนิ่มอ่ะ
นิ่มมากเลยเนี่ย
อืม
เด้งถึงเลย เนื้อมันเหมือนเค้กไข่ไต้หวันนะ แต่มันนิ่มกว่าแล้วมันก็อร่อยกว่าเพราะมันมีเนย อร่อย
อืม
ตอนป๊าทำขายดีมากเลย
อ่ะ
ป๊าใช้เค้กนี้ทำ birthday cake นะเค้กวันเกิดกับเค้กปีใหม่ ป๊าทำสูตรเนี้ยไปขาย นิ่มมาก สมัยก่อน เค้กเขาจะไม่มี layer เป็นสามชั้นเขาปาดเลยเขาปาดเนยเลย ปาเอาเนื้อนี้แหละไปขาย อร่อย
ไปเลย
ใช่แล้วนิ่มนี่วันนี้มันนิ่มแค่นี้นะพรุ่งนี้นี่มันนิ่มกว่านี้อีกนี่ดู butter นะ อ่ะกินเลย
มันนิ่ม
เอาไปบีบให้กล้องดู เป็น butter นะเนื้อ butter นะ ใครชอบก็มาเรียน ไปละเยี่ยม <laughs>